วิเคราะห์บอลเด็ดวันนี้นะครับ วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ วันนี้ผมเลือกคู่ที่เด็ดมา หก คู่นะฮะ เป็นรายการของพรีเมียร์ลีกครับ แล้วก็ เอ เอฟ เอฟ Suzuki ครับ คู่แรกนะครับเป็นการเจอกันของ Norwich City ครับ เจอกับอาร์เซนอล คู่ที่สองครับแมนซิตี้กับเลสเตอร์ซิตี้นะฮะ คู่ที่สามครับสเปอร์กับคริสตัลพาเลซครับ คู่ที่สี่เวสต์แฮมยูไนเต็ดเจอกับเซาท์แฮมป์ตัน คู่ที่ห้าครับแอสตันวิลล่าเจอกับเชลซีครับ แล้วก็คู่สุดท้ายนะฮะทีมชาติไทยครับเจอกับเวียดนามนะครับผม มาลุยที่คู่แรกนะครับ นอริชซิตี้ฮะเจอกับอาร์เซนอลนะครับเตะในเวลาสี่ทุ่มนะครับ ตอนนี้เจ้าบ้านนอริชซิตี้นะครับอยู่ในอันดับที่ ยี่สิบ ของตารางเนี่ยฮะแข่งไปแล้ว สิบเจ็ด นะครับชนะแค่ สอง นะฮะเสมอ สี่ แล้วก็แพ้ไป สิบเอ็ด ครับ มีอยู่ สิบ แต้ม วันนี้มาเจอกับทางฝั่งของปืนใหญ่อาร์เซนอลนะฮะก็อยู่ในอันดับ สี่ ของพรีเมียร์ลีกถือว่าค่อนข้างดูดีนะฮะในช่วงนี้ของอาร์เซนอลแข่งไปแล้ว สิบแปด นะฮะชนะ สิบ เสมอ สอง แพ้ หก ครับมี สามสิบสอง แต้มผลงานการเจอกันของทั้งคู่นะครับล่าสุดอาร์เซนอลเปิดบ้านจัดไป หนึ่งศูนย์ นะฮะในเดือนกันยายนนะครับก่อนหน้านั้นก็ถล่มไป สี่ศูนย์ นะครับในปี สองพันยี่สิบ ฮะแล้วก็มีเสมอกัน สองสอง นะฮะ หนึ่งหนึ่ง อาร์เซนอลชนะ หนึ่งศูนย์ นะครับดูแล้วเป็นอาร์เซนอลนะครับที่การเจอกันดูดีกว่านะครับผมเรามาดูผลงานในช่วงนี้ของ Norwich City นะฮะล่าสุดเพิ่งเปิดบ้านเจอกับแอสตันวิลล่านะฮะแล้วก็โดนจัดไป สองศูนย์ ครับแพ้กับแมนยูนะฮะแพ้กับท็อตแฮมฮอตสเปอร์ ก็สามนัดที่ผ่านมาของพวกเขานะครับในพรีเมียร์ลีกเนี่ยไม่สามารถชนะใครได้เลยนะครับแพ้รวดสามนัดเลยนะครับผมแล้วการเล่นในบ้านสองนัดที่ผ่านมาเนี่ยครับก็แพ้เช่นกันนะฮะดูแล้วทรงไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับในช่วงนี้ของ Norwich City วันนี้มาเจอทางฝั่งของอาร์เซนอลนะครับซึ่งผลงานของอาร์เซนอลในช่วงนี้ถือว่าทำได้ดีเลยนะครับไปถล่มซันเดอร์แลนด์มา ห้าหนึ่ง นะครับถล่มลีดไป สี่หนึ่ง ชนะเวสต์แฮม สองศูนย์ ชนะเซาท์แฮมป์ตันไป สามศูนย์ ครับแล้วก็การเล่นในทีมเยือนช่วงหลังนี้ถือว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฮะทางฝั่งอาร์เซนอลห้านัดที่ผ่านมานะฮะเก็บชัยชนะไปสองนะครับแล้วก็แพ้รวดนะฮะสามนัดติดเลยนะครับไปแพ้กับเอเวอร์ตันนะฮะแพ้แมนยูแพ้ลิเวอร์พูลครับส่วนนัดล่าสุดไปจัดลีดมา สี่หนึ่ง นะครับก็เหมือนว่าจะกลับมาได้เหมือนกันวันนี้ราคาบอลเปิดที่อาร์เซนอลต่อที่หนึ่งลูกนะครับในราคานี้ทางฝั่งอาร์เซนอลทำเงินไปสามนะครับเสียไปสองและทางฝั่งนอริชนะฮะทำเงินไปหนึ่งครับเสียไปสามแล้วก็ยกไปหนึ่งครั้งเดี๋ยวเราไปเช็คนักเตะกันหน่อยนะครับวันนี้ทางเจ้าบ้านนอริชนะฮะมีผู้เล่นบาดเจ็บห้าคนนะครับผมแล้วก็รอเช็คฟิตหนึ่งคนนะฮะที่บาดเจ็บมีซิมเมอร์มันครับนอร์แมนเฮนรี่โอโมบามิเดเล่ครับลาชิก้านะฮะในส่วนของโอซานคาบักนะครับก็รอเช็คความฟิตนะครับผมแล้วที่เหลืออีกสี่คนนะฮะก็มีปัญหาด้านโควิด สิบเก้า นะครับสภาพนักเตะโดยรวมวันนี้ก็ถือว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับมีผู้เล่นบาดเจ็บค่อนข้างเยอะนะฮะแล้วมาดูที่ทางฝั่งของอาร์เซนอลนะครับผมวันนี้มีเจ็บหนึ่งคนรอเช็คฟิตหนึ่งนะครับเป็นตัวเจ็บเนี่ยเป็นโคลาซินาสนะครับแล้วก็รอเช็คฟิตเป็นโทมิยาสุ แล้วก็ที่เหลือเหมือนว่าจะมีปัญหาด้านโควิด สิบเก้า เช่นเดียวกันนะครับเดี๋ยวไปดูในส่วน line up นะครับผมวันนี้ทางฝั่งนอริชนะครับมีแคนเวลครับเตมูบุกกี้ฮะพาชิต้าด้านกลางมีแม็กลีนนะครับคิมมอร์ลูคัสลุปนะครับและข้างหลังนะฮะมีวิลเลียมครับกิฟสันคาบักนะฮะ ซึ่งต้องรอเช็คฟิตนะครับในส่วนนี้ และอีกคนหนึ่งนะครับเป็นอารอนนะฮะผู้รักษาประตูเป็นทีมครูครับผมแต่ทางฝั่งอาร์เซนอลนะครับ หน้าเป้าเป็นลากาแซตนะครับกลางรุกมีโอเดกานะฮะบุกโยซาก้าครับแล้วก็มาติเนลลี่กลางตัวรับมีพาเตนะครับแล้วก็กานิซาก้าครับแผงหลังคู่เซนเตอร์เป็นกาเบียนนะครับเบนจามินไวท์ครับแล้วก็แบ็กเป็นโทมิยาสุกับทางด้านของเทียนี่ผู้รักษาประตูเป็นอารอนแรมเดลนะครับถือว่าสภาพนักเตะวันนี้ของอาร์เซนอลเนี่ยโอเคเลยนะฮะสภาพโดยรวมตัวหลักส่วนใหญ่ก็ลงกันพร้อมนะครับทัศนะในเกมนี้นะครับมองว่าทางเจ้าบ้านนอริชนะฮะฟอร์มแย่มาหลายเกมแล้วนะครับผมและส่วนทางฝั่งของทีมเยือนอาร์เซนอลเนี่ยฟอร์มเริ่มจะกลับมาเข้าที่เข้าทางแล้วนะฮะแต่ว่าในการเล่นทีมเยือนของอาร์เซนอลเนี่ยเหมือนจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับในช่วงหลังนี้แต่นัดล่าสุดที่ผ่านมาที่ไปเยือนนะครับก็ถือว่าทำได้ดีนะครับหลังจากที่เป๋ไปสามนัดก่อนหน้านั้นนะครับราคาบอลนี้อาร์เซนอลต่อหนึ่งลูกนะครับผมก็มองว่าค่อนข้างใช้ได้นะฮะเพราะว่าทางฝั่งเจ้าบ้านเนี่ยฟอร์มไม่ค่อยดีมาแล้วหลายนัดด้วยนะครับ drop มานานมากแล้วก็นักเตะส่วนใหญ่ของทางนอริชนะฮะมีอาการบาดเจ็บอยู่หลายคนนะครับมองแล้วเกมนี้ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะฮะทางอาร์เซนอลน่าจะบุกมาเก็บชัยชนะไปได้อย่างแน่นอนครับแล้วดูจากฟอร์มที่ผ่านมาในช่วงนี้ของอาร์เซนอลแล้วนะครับอย่างน้อยๆนะฮะมีสองลูกแน่นอนนะครับเกมนี้เกมนี้ก็ขอเล็งไปทางฝั่งอาร์เซนอลนะครับผมมาที่คู่ที่สองนะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะฮะเปิดบ้านรับการมาเยือนของเลสเตอร์ซิตี้เตะในเวลาสี่ทุ่มเช่นเดียวกันนะครับตอนนี้ทางเจ้าบ้านแมนซิตี้นะครับก็อยู่ในอันดับจ่าฝูงนะฮะแข่งไปแล้วสิบแปดครับชนะสิบสี่เสมอสองแพ้สองนะครับมีสี่สิบสี่แต้มถือว่าค่อนข้างโหดเลยนะฮะในฤดูกาลนี้ของแมนซิตี้นะครับส่วนทางเลสเตอร์นะฮะล่าสุดก็เพิ่งเสมอกับลิเวอร์พูลมานะครับแล้วก็แพ้จุดโทษนะฮะอยู่ในอันดับเก้าของพรีเมียร์ลีกนะครับแข่งไปแล้วสิบหกชนะหกเสมอสี่แพ้หกครับมียี่สิบสองแต้มมาดูในส่วนของสถิตินะครับในการเจอกันของทั้งคู่เนี่ยล่าสุดทางเลสเตอร์เปิดบ้านแพ้ไป หนึ่งศูนย์ นะครับก่อนหน้านั้นก็ไปบุกชนะแมนซิตี้ได้เช่นกัน หนึ่งศูนย์ แล้วก็ก่อนหน้านั้นแมนซิตี้ไปเยือนชนะ สองศูนย์ นะฮะเลสเตอร์ไปเยือนชนะ ห้าสอง ดูเหมือนว่าทั้งคู่นะครับเจอกันในช่วงหลังเนี่ยใครที่ไปเยือนนะครับมักจะเป็นฝ่ายที่เก็บชัยชนะไปได้นะฮะตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ มานะครับผมเดี๋ยวมาดูฟอร์มในช่วงนี้ของแมนซิตี้นะฮะล่าสุดไปถล่มนิวคาสเซิลมา สี่ศูนย์ นะฮะเปิดบ้านจัดลีดไป เจ็ดศูนย์ นะครับผมชนะวูฟแฮมตัน หนึ่งศูนย์ นะฮะแพ้แอร์เบไลซิก สองหนึ่ง ดูแล้วสิบนัดที่ผ่านมาก็ถือว่าโหดจัดๆนะครับชนะไปเก้านะฮะแล้วก็แพ้แค่นัดเดียวเท่านั้นเองในศึกของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับแล้วก็การเล่นในบ้านนะฮะชนะติดต่อกันมาแล้วหกนัดนะครับเอาเรื่องมากๆมาที่ตรงฝั่งเลสเตอร์นะฮะล่าสุดไปเสมอกับลิเวอร์พูล สามสาม นะฮะในคาราบาวคัพนะครับผมแล้วก็แพ้ในการดวลจุดโทษไปด้วยนะฮะก่อนหน้านั้นถล่มนิวคาสเซิลไป สี่ศูนย์ ครับแพ้นาโปลี สามสอง แพ้แอสตันวิลล่าเสมอเซาท์แฮมป์ตันครับฟอร์มในช่วงนี้ก็ถือว่าไม่ค่อยคงเส้นคงวาเท่าไหร่นะครับและก็ในการเล่นทีมเยือนของเลสเตอร์นะฮะห้านัดที่ผ่านมายังเก็บชัยชนะไม่ได้เลยนะครับผมไปพลาดแพ้มาสองนัดด้วยนะครับแล้วก็ที่เหลือเป็นเสมอนะฮะราคาบอลวันนี้นะครับอยู่ที่ทางแมนซิตี้เนี่ยต่อหนึ่งลูกครึ่งควบสองนะครับในราคานี้ทางแมนซิตี้ทำเงินไปสี่นะฮะเสียหนึ่งแล้วก็ทางเลสเตอร์เนี่ยก็ทำเงินไปสี่เสียหนึ่งเช่นเดียวกันนะครับก็มองดูแล้วต่อค่อนข้างแพงอยู่นะฮะซึ่งเมื่อกลับไปดูในการเจอกันของทั้งคู่นะฮะ สามนัดที่ผ่านมาล่าสุดนะฮะยิงกันไม่ได้สกอร์ห่างด้วยนะครับเดี๋ยวลองไปเช็คนักเตะเพิ่มเติมนะครับผมวันนี้ทางฝั่งแมนซิตี้นะฮะมีผู้เล่นบาดเจ็บหนึ่งคนนะครับเป็นเฟอร์รานตอเรสนะฮะก็เจ็บนานมากนะครับคนนี้ก็ดูแล้ววันนี้ทางแมนซิตี้น่าจะไม่มีปัญหาเกี่ยวกับนักเตะเท่าไหร่นะครับน่าจะสมบูรณ์พร้อมดีครับ ทางฝั่งเลสเตอร์นะฮะผู้เล่นรอเช็คฟิตค่อนข้างเยอะนะฮะมีเจ็บสองคนนะครับเป็นเวสลีย์โฟฟาน่าครับเจมส์จัสตินแล้วก็รอเช็คฟิตอีกเพียบนะครับมีเจมมี่วัดดี้ด้วยนะฮะศูนย์หน้าตัวเก่งนะครับจอห์นนี่อีแวนนะฮะริคาโดเปเรล่าเดี๋ยวลองไปดูนักเตะนะครับว่าเหลือใครบ้างนะครับผม ทางแมนซิตี้นะฮะก็ดีพร้อมเลยนะฮะ นักเตะส่วนใหญ่สภาพสมบูรณ์ดีครับมีสามประสานนะครับสเตอร์ลิงซิลวามาเลสนะครับแดนกลางก็เควินเดอร์บอยนะครับโรดดี้กึนโดอันนะฮะแผงหลังครับซินเซนโกลาพอร์ตนะฮะดีอาร์สกันเซโลครับผู้รักษาประตูเป็นเอเดอร์สันที่ทางฝั่งของเลสเตอร์นะครับหน้าเป้าเป็นดาก้านะฮะในแดนกลางครับตีเลมันลุกแมนเมดิสันครับดิวเบอรี่ฮอลก็ดูโดยรวมแล้วทางฝั่งเลสเตอร์ผู้เล่นวันนี้ก็พอดูได้อยู่นะครับแต่มาเจอกับจ่าฝูงแบบนี้นะฮะไม่ใช่นักเตะ full team ก็อาจจะลำบากหน่อยนะครับวันนี้ทัศนะเกมนี้นะครับมองว่าเจ้าบ้านแมนซิตี้เนี่ยค่อนข้างโหดเลยนะฮะในช่วงนี้นะครับถ้าเทียบกับทางทีมเยือนเลสเตอร์แล้วเนี่ยทางเลสเตอร์ยังดูแบบกระท่อนกระแท่นนะครับไม่ค่อยคงเส้นคงวาเท่าไหร่แล้วการเล่นนอกบ้านของพวกเขานะฮะก็ถือว่าไม่ค่อยดีนะครับไปพลาดแพ้มาสองนัดติดนะฮะแต่นัดล่าสุดที่ไปเจอกับลิเวอร์พูลเนี่ยก็ค่อนข้างทำได้ดีนะครับเลสเตอร์ถือว่าเล่นดีมากๆเลยนะครับผมวันนี้ผมมองว่าทางเจ้าบ้านเนี่ยต่อค่อนข้างแพงนะครับถ้าทางเลสเตอร์เนี่ยรอเช็คฟิตผู้เล่นหลายๆคนแล้วเนี่ยก็มีโอกาสที่นักเตะตัวหลักส่วนใหญ่จะได้กลับมาลงสนามนะครับนั่นนี้ผมมองว่าถ้าไปบอลรองนะครับน่าจะมีโอกาสในการทำเงินมากกว่านะครับถ้ามองในแง่ดีก็อาจจะยันเสมอไว้ได้นะฮะวันนี้ถ้าอย่างแย่ที่สุดผมให้โดนหนึ่งลูกนะครับหรือไม่ก็ สองหนึ่ง นะฮะวันนี้ก็เกมนี้ขอไปทางเลสเตอร์ซิตี้ครับผม มาต่อที่คู่ที่สามนะครับท็อตแฮมฮอตสเปอร์เจอกับคริสตัลพาเลซในตารางคะแนนนะครับทางฝั่งท็อตแฮมฮอตสเปอร์นะฮะอยู่ในอันดับเจ็ดนะครับและทางฝั่งคริสตัลพาเลซอยู่ในอันดับสิบเอ็ดนะครับผมคะแนนห่างกันที่หกแต้มครับมาดูสถิตินะครับผมผลงานในช่วงนี้ของทั้งคู่นะฮะในการเจอกันเนี่ยล่าสุดคริสตัลพาเลซเปิดบ้านชนะไป สามศูนย์ นะครับและก็ก่อนหน้านั้นนะฮะท็อตแฮมถล่มไป สี่หนึ่ง ครับแล้วก็มีเสมอกัน หนึ่งหนึ่ง สองครั้งนะครับก็สังเกตแล้วในการเล่นในบ้านนะครับท็อตแฮมฮอตสเปอร์เนี่ยจะชนะได้ในส่วนใหญ่นะครับมาดูฟอร์มช่วงนี้ของทั้งคู่นะฮะล่าสุดสเปอร์ชนะเวสต์แฮมไป สองหนึ่ง นะครับเสมอลิเวอร์พูล สองสอง ถล่มนอริชไป สามศูนย์ ฮะชนะเบรนท์ฟอร์ด สองศูนย์ ก็ถือว่าในช่วงนี้ทำได้ดีนะฮะในฝั่งของท็อตแฮมฮอตสเปอร์การเล่นในบ้านถือว่าแข็งแกร่งมากๆนะครับสี่นัดที่ผ่านมานะฮะเล่นในบ้านเสมอกับลิเวอร์พูลไปแค่หนึ่งนัดเท่านั้นเองนะฮะแล้วที่เหลือก็เก็บชัยชนะได้หมดนะครับแล้วก็ทางฝั่งคริสตัลพาเลซนะฮะล่าสุดไปเสมอกับเซาท์แฮมป์ตันมา สองสอง ครับชนะเอเวอร์ตัน สามหนึ่ง ฮะแพ้แมนยูแพ้ลีดนะครับแล้วก็แพ้แอสตันวิลล่า ในเกมเยือนของพวกเขาก็ผมมองว่าทำได้ดีนะครับเสียสกอร์ห่างค่อนข้างน้อยนะฮะราคาบอลวันนี้นะฮะอยู่ที่ทางสเปอร์ต่อครึ่งควบลูกนะครับผมในราคานี้ทางสเปอร์ทำเงินไปสามนะฮะเสียไปสองแล้วก็ทางคริสตัลพาเลซเนี่ยทำเงินไปถึงสี่ครั้งนะครับเสียไปหนึ่ง ถือว่าทำได้ดีนะครับในราคานี้ของคริสตัลพาเลซเดี๋ยวขอไปดูนักเตะเพิ่มนะครับผมวันนี้นักเตะทางฝั่งสเปอร์นะครับมีเจ็บสองคนนะฮะมีคริสเตียนโรเมโรนะครับแล้วก็อีกคนเป็นเซเซยงนะครับที่บาดเจ็บนะฮะทางคริสตัลพาเลซนะครับก็มีเจ็บหนึ่งเช็คฟิตหนึ่งนะครับนาธานเฟอร์กูสันนะฮะกับเจมส์แม็กอาเธอร์เนี่ยที่รอเช็คฟิตนะครับผมก็ดูแล้ววันนี้สภาพนักเตะของทั้งสองทีมนะฮะสมบูรณ์พร้อมกันดีครับทางสเปอร์นะครับสามประสานแดนหน้าฮะโมล่าครับซนฮึงมินแฮร์รี่เคนนะครับแดนกลางฮอยเบิร์กนะครับสกิปนะฮะริมเส้นเป็นเอเมอร์สันนะฮะแล้วก็กิลเลกิลอนแผงหลังเป็นเดลวี่นะครับไดเออร์ซานเชสนะครับผู้รักษาประตูเป็นฮูโกโยลิตก็ถือว่าเอาเรื่องเลยนะครับ line up วันนี้ของสเปอร์ทางฝั่งคริสตัลพาเลซนะครับก็ดูตัวหลักลงกันพร้อมดีนะครับผมแดนหน้ามีอายิวนะครับเอดูอาร์ตนะฮะแล้วก็ซาฮาครับในแดนกลางครับกันลาเกอร์คูยาเต้แล้วก็วิลฮิลคู่เซนเตอร์เป็นแอนเดอร์สันนะครับและก็มาร์เกฮีส่วนแบ็กเป็นวอร์ดแล้วก็มิเชลครับ ผู้รักษาประตูเป็นในส่วนของไกวต้านะฮะลงเฝ้าเสาวันนี้ครับผมทัศนะเกมนี้นะฮะทางเจ้าบ้านแล้วก็ทีมเยือนเนี่ยดูจากสถิติที่เจอกันแล้วนะฮะถ้าเล่นในบ้านทางฝั่งสเปอร์เนี่ยจะเก็บชัยชนะไปได้เกือบหมดนะครับและก็การเล่นในส่วนของเจ้าบ้านสเปอร์ในลีกนะครับก็ถือว่าทำได้ดีเช่นกันนะครับในช่วงนี้ดูเหมือนว่าผลงานเริ่มจะกลับมาคืนฟอร์มที่ดีได้แล้วนะครับนักเตะตัวหลักส่วนใหญ่ของทีมก็พร้อมลงสนามกันด้วยราคาบอลวันนี้ถือว่าสวยนะฮะถ้าจะลงไปฝั่งของเจ้าบ้านมองแล้วเกมนี้นะฮะทางด้านสเปอร์เนี่ยน่าจะเปิดบ้านเก็บสามแต้มไปได้อย่างไม่ยากนะครับผมซึ่งเกมในบ้านก็ทำเงินติดต่อกันมาแล้วสี่นัดรวดนะฮะทางฝั่งของสเปอร์ก็จัดไปนะฮะเกมนี้ขอเชียร์ไปทางฝั่งสเปอร์ครับผม มาต่อที่คู่ที่สี่นะครับเวสต์แฮมยูไนเต็ดเจอกับเซาท์แฮมป์ตันครับทางเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับอยู่ในอันดับห้านะฮะแข่งไปแล้วสิบเจ็ดชนะแปดเสมอสี่แพ้ห้าครับมียี่สิบแปดแต้มวันนี้เจอกับทางฝั่งเซาท์แฮมป์ตันนะฮะอยู่ในอันดับสิบห้านะครับแข่งไปสิบเจ็ดชนะสามเสมอแปดแพ้หกมีสิบเจ็ดแต้มนะฮะก็ถือว่าห่างกันพอสมควรนะครับผมสถิติในการเจอกันนะฮะล่าสุดก็เสมอกันไป ศูนย์ศูนย์ นะครับในบ้านของเซาท์แฮมป์ตันและก่อนหน้านั้นเล่นในบ้านของเวสต์แฮมนะฮะก็จัดไป สามศูนย์ นะครับผมส่วนใหญ่แล้วทางเวสต์แฮมเล่นในบ้านนะครับก็ชนะทางเซาท์แฮมป์ตันได้เกือบตลอดนะครับเรามาดูฟอร์มในช่วงนี้ของทั้งคู่นะครับผมเวสต์แฮมเพิ่งไปแพ้สเปอร์มา สองหนึ่ง นะฮะในนัดที่ไปเยือนนะครับแพ้อาร์เซนอลนะฮะเสมอเบิร์นลีย์แพ้กับดินาโมซาเกร็บในบ้านนะครับชนะเชลซี สามสอง นะฮะก็ถือว่าฟอร์มในช่วงนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแล้วการเล่นในบ้านก็ถือว่าทำได้พอใช้นะครับผม เกมที่ชนะนะฮะก็จะเป็นการเฉือนชนะหรือว่าเสมอซะส่วนใหญ่นะครับมาที่ทางฝั่งเซาท์แฮมป์ตันนะฮะล่าสุดไปเสมอกับคริสตัลพาเลซมา สองสอง นะครับแพ้อาร์เซนอลเสมอไบรตันโฮฟอัลเบียนครับเสมอเลสเตอร์ซิตี้นะฮะแล้วก็แพ้ลิเวอร์พูลก็ดูแล้วสี่นัดที่ผ่านมาของเซาท์แฮมป์ตันเนี่ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแล้วก็การเล่นในทีมเยือนนะฮะก็ยิ่งแย่ไปใหญ่เลยครับห้านัดที่ผ่านมาชนะเป็นหนึ่งนะครับแพ้สามนัดรวดนะฮะแล้วก็สุดท้ายมาเสมอกับคริสตัลพาเลซก็ทรงไม่ค่อยดีนะครับช่วงนี้ราคาบอลวันนี้อยู่ที่เวสต์แฮมต่อที่ครึ่งครบลูกนะครับ ราคานี้ทางเวสต์แฮมทำเงินไปสามเสียสองนะฮะทางเซาท์แฮมป์ตันทำเงินไปสองเสียสามเดี๋ยวไปดูในส่วนนักเตะเพิ่มเติมนะครับผมวันนี้ทางเวสต์แฮมนะครับมีผู้เล่นบาดเจ็บสองคนแล้วก็รอเช็คฟิตหนึ่งคนนะครับมีเคิร์ซูม่านะครับแองเจโลออกบอนนาอารอนเคสเวลนะครับรอเช็คฟิตแล้วก็ในส่วนของมิคาเอลอันโตนิโอนะครับก็ทางเดวิดมอยนะครับก็หวังว่าวันนี้ทางแอนโตนิโอเนี่ยจะมีโอกาสในการลงเล่นนะครับก็ยังมีชื่อเขาใน line up นะฮะแต่ก็ต้องรอเช็คอีกทีนะครับว่าจะได้ลงหรือเปล่าอันนี้ทางฝั่งของเซาท์แฮมป์ตันนะครับมีผู้เล่นบาดเจ็บสามรอเช็คฟิตสองนะฮะมีอเล็กแมคคาที่ครับผู้รักษาประตูมือหนึ่งนะครับมีอาการบาดเจ็บอดัมอาร์มสตรองนะครับฟาเซอร์ฟอสเตอร์แล้วรอเช็คฟิตอีกสองเป็นสจวตอาร์มสตรองกับเชอร์อดัมนะครับผมและวันนี้นะครับทางเวสต์แฮมเนี่ยมีชื่อของอันโตนิโอนะฮะก็ต้องรอเช็คอีกทีนึงนะครับว่าได้ลงจริงหรือเปล่าถ้าดูจากรายชื่อทั้งสองทีมแล้วครับก็เหมือนว่าสภาพนักเตะโดยรวมถือว่าสมบูรณ์พร้อมดีนะครับทัศนะในเกมนี้นะครับมองว่าทางเจ้าบ้านเวสต์แฮมเนี่ยฟอร์มไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเช่นกันกับทางฝั่งของเซาท์แฮมป์ตันนะฮะถ้าเทียบกันแล้วเนี่ยผมให้ทางเวสต์แฮมเนี่ยดูดีกว่าเล็กน้อยนะครับแล้วก็ในการเจอกันของทั้งคู่นะฮะทางเวสต์แฮมเนี่ยยังทำได้ดีกว่ามากๆนะครับผมในการเจอกันของทั้งคู่สี่นัดที่ผ่านมานะครับในการเล่นในบ้านของเวสต์แฮมนะฮะยังไม่เคยแพ้เลยนะครับผมราคาบอลวันนี้ก็ถือว่าไม่แรงนะครับมีโอกาสที่จะทำได้อยู่นะครับนักเตะส่วนใหญ่ของพวกเขาก็สมบูรณ์พร้อมกันดีเกมนี้ทางเวสต์แฮมเนี่ยน่าจะเปิดบ้านแล้วเก็บชัยชนะไปได้อย่างไม่ยากนะครับผมที่คาดไว้ก็น่าจะ สองศูนย์ นะครับก็เกมนี้เลือกเชียร์เวสต์แฮมครับผม มาต่อที่คู่ที่สี่นะครับแอสตันวิลล่าเจอกับเชลซีในตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกเนี่ยฮะแอสตันวิลล่าอยู่ในอันดับสิบนะครับแล้วก็เชลซีเนี่ยอยู่ในอันดับสามสถิติการเจอกันของทั้งคู่นะครับล่าสุดเชลซีเปิดบ้านเสมอ หนึ่งหนึ่งนะฮะแล้วก็ก่อนหน้านั้นเปิดบ้านชนะไป สามศูนย์ แล้วก็ในเดือนพฤษภาแอสตันก็เปิดบ้านชนะไป สองหนึ่ง นะครับก็ดูแล้วในช่วงหลังนี้ทางเชลซีก็กินทางฝั่งแอสตันวิลล่าเนี่ยค่อนข้างยากเหมือนกันนะฮะเดี๋ยวไปดูฟอร์มช่วงนี้นะครับผม แอสตันวิลล่านะครับเพิ่งไปชนะนอริชมา สองศูนย์ นะฮะแพ้ลิเวอร์พูล หนึ่งศูนย์ ชนะเลสเตอร์แพ้กับแมนยูนะครับดูแล้วฟอร์มในช่วงนี้ของแอสตันวิลล่าก็ถือว่าทำได้ดีนะฮะแล้วก็การเล่นในบ้านของพวกเขานะครับดูจากสถิติแล้วก็มองว่าใช้ได้นะครับแต่ว่ายังเอาแน่เอานอนไม่ค่อยได้เท่าไหร่มาที่ทางฝั่งของทีมเยือนเชลซีนะครับล่าสุดจัดเบรนท์ฟอร์ดไป สองศูนย์ นะฮะเสมอวูฟแฮมตันชนะลีด สามสอง นะครับแล้วก็ฟอร์มในการเล่นทีมเยือนของเชลซีนะฮะช่วงนี้ก็ถือว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเหมือนว่าจะ drop ลงไปเล็กน้อยนะฮะแต่ว่านัดล่าสุดที่ผ่านมาถือว่าทำได้ดีนะครับผมหลังจากที่ไปเยือนไม่ได้ทำเงินมาแล้วสี่ครั้งนะครับ นัดล่าสุดเนี่ยก็กลับมาได้นะครับ วันนี้ราคาบอลอยู่ที่เชลซีต่อ หนึ่ง ลูกเนี่ยราคานี้เนี่ยแอสตันวิลล่าทำเงินไปสี่นะครับแล้วก็ยกไปหนึ่งแล้วก็ทางเชลซีนะฮะเสียเงินไปสี่นะครับแล้วก็ยกไปหนึ่งครับผมถือว่าน่าสนใจนะฮะทางฝั่งแอสตันวิลล่าเดี๋ยวขอไปเช็คนักเตะเพิ่มเติมนะครับผมวันนี้ทางแอสตันวิลล่านะครับมีผู้เล่นบาดเจ็บสามคนนะฮะเราเช็คฟิตหนึ่งนะครับแล้วก็ที่เหลือเนี่ยน่าจะมีปัญหาด้านโควิดครับมีเบอร์ทานตาโอเล่นะครับเลออนไบลี่มีนากัมบ้านะครับที่หมดสิทธิ์ลงเล่นวันนี้ส่วนแอชลีย์ยังนะครับก็รอเช็คฟิตนะครับผมส่วนเล่นทางฝั่งเชลซีนะครับมีรอเช็คฟิตสามนะฮะมีคริสเตนเซนนะครับ ซี เอ็กซ์ แล้วก็ลอฟตัสซิกเดี๋ยวไปดูในส่วนของ line up นะครับผมวันนี้ทางแอสตันวิลล่านะฮะสามประสานในแดนหน้ามีแอชลีย์ยังนะครับวัตกินบูเอนเดียครับในแดนกลางนะครับมีแรมซี่แม็กกินนะครับแล้วก็ลูอิสที่แผงหลังนะฮะชัยโรนมิงครับคอนซ่าแม็กทาเกตนะครับแล้วก็แมทธิวแคชผู้รักษาประตูเป็นมาร์ติเนสนะครับลงเฝ้าเสาเช่นเคยทางฝั่งเชลซีนะครับหน้าเป้าเป็นพูลิซิตนะครับเมสันเมาส์ฮะกองเต้โควาซิตนะครับจอร์จินโยดิชเจมครับอลอนโซลูดิเกอร์นะครับซิลวาชาโลบาแล้วก็ผู้รักษาประตูเป็นเมนดี้ครับผมดูจากรายชื่อแล้ววันนี้ทางเชลซีก็สภาพนักเตะตัวหลักเนี่ยสมบูรณ์พร้อมดีนะครับส่วนทางฝั่งแอสตันวิลล่าก็เช่นกันนะฮะวันนี้น่าจะซัดกันมันเลยครับทัศนะเกมนี้นะครับมองว่าทางเจ้าบ้านแอสตันวิลล่านะฮะฟอร์มในช่วงนี้ถือว่าใช้ได้นะครับแล้วก็ทางทีมเยือนเชลซีนะฮะถือว่าฟอร์มแผ่วลงมานะครับพลาดในการเก็บสามแต้มไปหลายนัดนะฮะก็ห่างจากจ่าฝูงไปทุกทีนะครับราคาบอลของคู่นี้นะครับก็ถือว่าเชลซีเนี่ยต่อค่อนข้างเยอะอยู่นะครับหนึ่งลูกซึ่งถ้าดูจากสภาพนักเตะแล้วก็ฟอร์มในช่วงนี้ของแอสตันวิลล่านะครับแถมเป็นการเล่นในบ้านของแอสตันวิลล่าอีกนะฮะถ้าเลือกบอลรองวันนี้น่าจะมีโอกาสในการทำเงินได้มากกว่านะครับผมดูทรงเกมนี้น่าจะจบด้วยการเสมอนะฮะอีกอย่างหนึ่งทางเชลซีในช่วงนี้เนี่ยเครื่องไม่ได้แรงด้วยนะครับเผลอๆเกมนี้อาจจะโดนแอสตันวิลล่าด้วยนะฮะก็เกมนี้จัดไปขอเชียร์ไปทางฝั่งของแอสตันวิลล่าครับผม มาต่อที่คู่สุดท้ายนะครับคู่เด่นประจำวันนี้เลยนะฮะฟุตบอล เอ เอฟ เอฟ Suzuki ครับนะฮะประเทศไทยเจอกับเวียดนามนะครับผมถือว่าเป็นอีกนัดหนึ่งที่สำคัญมากๆเลยนะฮะสำหรับแฟนบอลชาวไทยซึ่งวันนี้เป็นการเล่นในบ้านของทีมชาติไทยนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูสถิติกันหน่อยนะฮะในการเจอกันนะครับที่ผ่านมาล่าสุดเนี่ยไทยไปเยือนแล้วก็ชนะไป สองศูนย์ นะครับในวันที่ ยี่สิบสาม ที่ผ่านมานี่เองก็ถือว่าโดนใจแฟนๆมากนะครับผม ตอนนั้นเสมอ ศูนย์ศูนย์ นะฮะเสมอ ศูนย์ศูนย์ แล้วก็เวียดนามชนะ หนึ่งศูนย์ โดยรวมผมยังมองว่าคู่นี้เนี่ยค่อนข้างสูสีกันอยู่นะครับสำหรับฟอร์มที่ผ่านมานะครับก็เพิ่งวิเคราะห์คู่นี้ไปเมื่อไม่กี่วันนี้นะครับก็เมื่อดูแล้วนะฮะฟอร์มของทั้งคู่เนี่ยค่อนข้างสูสีนะฮะก็จะเป็นทางทีมชาติไทยนะครับที่ดูดีกว่าเล็กน้อยนะครับผมสำหรับวันนี้ในส่วนของนักเตะไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับน่าจะใช้ชุดเดิมนะครับแล้วถ้าพูดถึงความมั่นใจนะครับต้องบอกเลยว่าทางทีมชาติไทยนะครับมาเต็มนะครับในส่วนนี้ทัศนะนะครับทางเจ้าบ้านทีมชาติไทยนะครับฟอร์มในช่วงนี้ถือว่าดีเยี่ยมนะครับยังไม่แพ้ใครในรายการนี้เลยนะครับก็ที่ผ่านมา เมื่อไม่กี่วันนี้ก็เป็นไทยไปถล่มถึง สองศูนย์ นะครับ ยิ่งในการเล่นในบ้านของไทยเนี่ยไม่ต้องพูดถึงนะครับ ผมว่าได้เปรียบกว่าอย่างเห็นได้ชัดครับ ราคาบอลวันนี้นะครับอยู่ที่ต่อปอปอนะฮะเป็นทีมชาติไทยต่อ แล้วก็นักเตะส่วนใหญ่เนี่ยก็คาดว่าน่าจะเป็นชุดเดิมนะครับ น่าจะลงสนามกันพร้อมดี ก็มองดูแล้วนะฮะยังไงประเทศไทยก็เป็นต่อนะครับ แล้วในราคาบอลนี้ก็ค่อนข้างสวยเลยนะฮะ เกมนี้ถ้าจะให้เลือกเชียร์นะครับ ก็เป็นใครไปไม่ได้นะฮะ ก็ต้องเป็นไทยแลนด์อยู่แล้วนะครับ เกมนี้ขอจัดไปเลยนะฮะ ไทยแลนด์ทั้งใจครับผม ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับวิเคราะห์บอลในวันนี้นะครับผม คู่ทีเด็ดทั้งหมด หก คู่นะครับ คัดเลือกเน้นๆมาแล้วนะครับให้กับทุกท่านนะครับผม เดี๋ยวสรุปให้อีกหนึ่งรอบนะฮะ คู่แรกครับเชียร์อาร์เซนอลครับ คู่ที่สองลองเลสเตอร์ซิตี้ครับสู้สุดใจยันได้แน่นอน คู่ที่สามขอไปเจ้าบ้านครับท็อตแฮมฮอตสเปอร์นะฮะ คู่สี่ต่อเวสต์แฮมยูไนเต็ดครับ คู่ที่ห้านะฮะขอไปฝั่งแอสตันวิลล่าครับผม และคู่สุดท้ายนะครับทีมชาติไทยครับสุดใจครับผม ก่อนจะจากไปนะครับ รบกวนฝากกดไลค์กดติดตามในช่องของดูบอลเต็งเล็งบอลเด็ดนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจนะครับในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ก็ขอบพระคุณมากๆนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังนะฮะสำหรับช่องดูบอลเต็งเล็งบอลเด็ดนะครับ ก็มีทีเด็ดฟุตบอลนะครับ คัดสรรมานะครับ คู่ไหนดีคู่ไหนเด็ด คู่ไหนน่าลงทุนนะครับ ก็จะนำมาวิเคราะห์นะฮะฝากให้เพื่อนๆนะฮะเป็นตัวเลือกในการตัดสินใจในการลงทุนนะครับผม ก็ถ้าชื่นชอบหรือว่าถูกใจนะครับ ก็ตามกันได้นะฮะสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ทุกท่านแล้วมาเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับ ขออวยพรให้ทุกท่านโชคดีนะฮะสวัสดีครับผม